สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Honda Civic FB นะครับใส่เป็น ล้อ TE สามสิบเจ็ด นะครับงาน Eton ขอบ สิบเจ็ด นิ้วกว้าง แปด นิ้วครึ่ง ออฟ สามสิบห้า นะครับ คันนี้จัดทรงเรียบร้อยนะครับจากร้านพี่ชายผม เอช พี Automax ครับใส่เป็นล้อใส่เป็นโช้ค SilverNeoMax วันนะครับ จัด feeling ให้พอดีกับตัวหน้ายางนะครับผม แล้วก็ วันนี้มาเปลี่ยนล้อเป็น TE สามสิบเจ็ด ก้านแบนนะครับ อีแบนนะ สวยมากเลย ทรงคันนี้สวยสวยจริงสวยมาก ล้อตัวนี้เป็นสีปีใหม่นะครับเป็นโทนเข้มนิดนึงนะครับถ้าใครอยากได้ก็ สอบถามได้นะครับหมื่นหมื่นหกนะตัวนี้ เป็นล้องานไทย Eton นะครับสีโทนเข้มๆเลย อันนี้ใส่เป็นล้อ ที อี สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ก็จะงานค่อนข้างเหมือนแท้มากๆนี่ได้จัดทรงด้วยได้ฝาด้วยนะครับจบเลยไม่ต้องทำอะไรมากนะครับมีฟิล์มมาแล้วด้วยคันนี้ หล่อเลย ทรงมันจะแบนๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูล้อใกล้ๆนะเดี๋ยวตอนนี้ผมให้ดูทรงรอบคันก่อนนะครับ สวยสวยสวยสุด ยางจะเป็นยาง อาร์ วัน อาร์ นะครับทรงทรงหน้ายางมันเลยแก้มตรงสวยมากๆนะครับ โอเคเราไปชมกันที่ล้อต่อนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ล้ออย่างที่ผมแจ้งไปตอนแรกนะครับเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วกว้าง แปด นิ้วครึ่งออฟ สามสิบห้า เป็นงานไทย Eton นะครับจัดยาง อาร์ วัน อาร์ สอง หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สิบเจ็ด นะครับ อันนี้ผมไม่ได้แว็กยางเพราะว่า ได้ลุยน้ำแน่นอนนะครับ ล้อจะเป็นสีน้ำตาลปีใหม่นะครับ ตรงเนี้ย ยิงทรายนะครับ ออกโทนเข้มนะครับก้านก็เป็นขอบไดนะครับแต่เป็นไดเข้มนะครับ มิติค่อนข้างสวยแบบสุดจริงแล้วก็ตัวนี้เป็นงานสติกเกอร์นะ งาน Eton ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนแท้มากๆนะครับสังเกตจากตัวปั๊มนะครับเดี๋ยวผมสไลด์ปั๊มให้ดูนะครับ เห็นไหม ปั๊มเนี่ยครบทุกจุดเลยหล่อๆ แล้วก็ได้ยางช่วยด้วยครับ เป็นยาง Toyo R1R สองหนึ่งห้าสี่ห้านะครับ สวยมากนะครับ ก้านก็เป็นก้านแบนนะครับ ก้านแบนคืออะไรก็เนี่ยครับ ก้านมันจะแบน นี่คือก้านแบนนะครับ ที่เขาเรียกกัน แล้วก็ขอบตรงนี้จะมีมิติออกมาประมาณ นิ้วหนึ่งไม่น่าจะเกินนิ้วครึ่งนะครับ เพราะว่าอีแบนนะมันจะไม่ค่อยมีออฟเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะมีความโค้งออกมาเนี่ย นิ้วหนึ่งเหมือนกันนะ ก็สวยนะ สวยเลย จริงๆตัวนี้มีฝามาให้นะ แต่พี่เขา ไม่ได้ไม่ได้ปิดนะครับ เพราะว่ารถซิ่งมันไม่ค่อยปิดฝาเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปส่งรถกันต่อนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรามาส่งกันที่ตัวรถ Honda civicFB Box นะครับ ผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ล้อเป็น TE สามสิบเจ็ด งาน Eton ขอบ สิบเจ็ด นิ้วกว้าง แปด นิ้วครึ่ง ออฟ สามสิบห้า รัดด้วยยาง อาร์ วัน อาร์ นะครับ โตโย สองหนึ่งห้าสี่ห้า สิบเจ็ด นะครับ เป็นสีเป็นสีปีใหม่สีเข้มนะครับ งานสติกเกอร์นะ เทียบแท้ที่สุดแล้วตัวนี้ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่มองหาแนวนี้อยู่สนใจลองสอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ
Perfect.